ตอนนี้เราก็มาเก็บมะเขือเทศ นี่ต้นมะเขือเทศนะ ดูดูดู เราจะเก็บลูกที่หล่นนะ อันนี้มันยังไม่หล่น ตัวนี้ยังไม่หล่นนะ มะเขือเทศลูกนี้ อืมเป็นสีเขียว รอให้มันแดงก่อนนะ เราค่อยมาเก็บ อืม ตัวนี้ก็กำลังขึ้นนะ เห็นไหมทุกคน เห็นปะ เดี๋ยวนะ อุ้ย ผ้าขาดเลย อืม เก็บไปเลย แล้วก็จะมาเก็บอันที่มันหล่น ไปใส่ นี่นะ โอ้ย มดกัด รีบเก็บกันทุกคน ให้เก็บอันนี้ก่อน นี่ที่มันหล่น อันนี้ไม่สีเขียว แล้วก็สีแดง นี่นะ โอ้ย ลูกไก่เข้ามาทำไมเนี่ย ได้ละ มันไม่มีแล้วนะ เพราะว่าพี่จ่ายได้มาเก็บไปหมดละ แต่เท่าได้มาเก็บไปหมดละ นี่นะต้นมะเขือ เราอยากกินเราก็มาเก็บเอาได้ แต่อันนี้เราให้มันแดง ก่อน ตัวนี้นะ ให้มันแดง ได้แล้ว ไปกันเลย